อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางพระบ้านพระบูชานำพระร่วงนั่งหลังลิ่มเนื้อดินของกรุวัดน้ำดิบมาให้ได้ชมกันเป็นคลิปอัปเดตถ้าอยากฟังประวัติแบบครบถ้วนแนะนำกลับไปชมคลิปเก่าอันนี้จะเป็นคลิปอัปเดตพระร่วงนั่งหลังลิ่มนะครับจะมีพิมพ์สามเหลี่ยมกับพิมพ์กลีบบัวด้านซ้ายมือจะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมด้านขวามือจะเป็นพิมพ์กลีบบัวของตอนนี้เหลืออยู่แค่พิมพ์ละสิบองค์จากจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยองค์กรุแตกเมื่อวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเป็นกรุใต้ฐานหลวงพ่ออุดมโชคซึ่งหลวงพ่ออุดมโชคอยู่ในวิหารหลวงพ่ออุดมโชคมีอายุสี่ร้อยยี่สิบสามปีแต่พระกุนี้มีอายุประมาณร้อยกว่าปีนะครับสมัยรัชกาลที่ห้าคือเขาย้ายหลวงพ่ออุดมโชคที่มีอายุสี่ร้อยยี่สิบสามปีเนี่ยออกจากวิหารก็เลยมาเจอก็คือขุดขุดตรงฐานนะครับเจอพระร่วงนั่งหลังลิ่มอยู่ในไหสามใบนะครับมีพระอยู่ประมาณ สองพัน องค์ทางพระบ้านพระบูชาได้มาหนึ่งร้อยองค์ตอนนี้เหลือแค่อย่างละสิบองค์นะครับก็คือพิมพ์ละสิบองค์เปิดให้บูชาอยู่ที่องค์ละแปดร้อยบาทของมีจำนวนจำกัดแค่อย่างละสิบองค์นะหมดแล้วหมดเลยนะครับเป็นพระกุวัดน้ำดิบกุแตกเมื่อวันสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับอันนี้เป็นพระร่วงนั่งหลังลิ่มพิมพ์สามเหลี่ยมที่เห็นเป็นคราบเป็นคราบกุเป็นดินทรายนะเพราะว่าดินตรงบริเวณวัดเป็นดินทรายก็มีดินทรายเข้าไปอยู่ในไหด้วยอันนี้คือด้านหน้าองค์พระ ด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นลิ่มเป็นร่องอ่ะพิมพ์นะเขากดน่าจะกดด้วยพิมพ์ที่แกะจากไม้นะเป็นพิมพ์ที่แกะจากไม้แล้วก็ใช้มือกดนะครับสมัยโบราณ พระก็เลยไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่อันนี้ด้านข้าง แต่ก็ถือว่าเป็นความสวยงามเป็นเสน่ห์ขององค์พระ บริเวณฐานนะครับ ให้ชมอีกองค์นะครับพิมพ์สามเหลี่ยม ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง อันนี้จะเป็นพิมพ์กลีบบัวเนื้อดินด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นลิ่มอยู่ ด้านข้าง ขอบล่าง อีกองค์หนึ่งพิมพ์กลีบบัวเป็นพระร่วงนั่งหลังลิ่ม ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ขอบล่าง ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า Line ไอ ดี เป็น Line แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ